พามาชมดอกไม้ลุ้นๆว่ามันจะเป็นดอกสีอะไรนะคะ ตอนมันบานนะคะ นี่กล้วยไม้ สวัสดีพี่น้องป้องปะนี่พามาชม กล้วยไม้พันธุ์ แคทริยาสีม่วงนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมาก บรรยากาศดีไหม สุดยอดอะบรรยากาศต้นไม้ เต็มไปหมด นี่ค่ะกำลังแบบว่า อันนี้ก็คืออันเดียวกันนะ แต่ว่าเขาแยกออกมานะ นี่อีกอันกำลังออกเห็นนะ อันนี้คือดอกใหญ่ๆสีขาวๆนะคะ ดอกใหญ่ๆสีขาวๆแต่ไม่แน่ใจนะ พันธุ์พันธุ์เดี๋ยวต้องไปหาชื่อ พันธุ์ก่อน <laughs> เดี๋ยวมันออกดอกเดี๋ยวพามาชมอีกรอบนะคะ นะ สวย อันนี้คือที่มันออกสีเหลืองนะคะ ที่ไต่ เคยถ่ายให้ดูนะคะ สีเหลืองนะคะ นี่ งามบ่พี่น้อง งามคักต้นไม้ หลายขนาด เว้าอีสานดอกเด้อบัดเนี่ย เสน่ห์จันทร์แดงโกเมนนะคะ โอเค ไปละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ พี่น้องจ๋าพามาชม บานแล้วค่ะ นี่ค่ะ สวยงาม สีขาว ชมพูหรือม่วงนะคะ เขาเรียกว่า ฟาแลนนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวยมาก